วัยรุ่นขอเสียงหน่อยเด้อ ผมให้ดังกว่านี้ พยัก
ครูหมวกแดง ปันยิ้ม
ได้นะมีสารน้ำเคาะไม่ระคายคอทำให้เสพได้มากดูดซึมได้ง่าย
ยิ้ม ครูหมวกแดง
มันดีไหมเรียน ไม่ดีเพราะรูปลักษณ์ทันสมัย บางทีเป็นรูปแบบโทรศัพท์ก็มีแต่พวกเราต้องคิดให้เป็นโดยเฉพาะคนที่ไม่ฟัง
เช้า ให้เรามีกันและกัน อย่ามัวแต่นอนหลับไหล
พอร์ตกับบุหรี่ไฟฟ้าอันไหนอันตรายกันอันตรายเหมือนกันเลยครับ
ออกเดินทาง
ได้ออกด้านหน้า รู้สึกดีใจที่เข้ามาสนุกมาก ไม่อยากให้กลับเลย
4/3ตั้งแถว
ได้ความรู้เรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
เดี๋ยวให้คุณครูเรียกชื่อ 4/3ตั้งแถวเลยลูกผู้หญิง 4/3 หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อครูยานิสาอานิชานะคะ เป็นครูประจำชั้น
หันหลังกลับลูกหันหลังกลับ
โรงเรียนบ้านนาค่ะ ขอขอบคุณที่มาจัดกิจกรรมให้นักเรียน เพราะว่าเด็กประถมช่วงนี้ก็เริ่มรู้จักบุหรี่ไฟฟ้าแล้วก็พอร์ตกันมากขึ้นนะคะ ก็ทำให้นักเรียนได้รู้ผลเสียนะคะ แล้วโทษของมันเนาะทั้งผิดกฎหมายนะคะ แล้วก็โทษต่อร่างกายนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้ผู้ปกครองหรือว่าสังคมรอบตัวเด็กเนี่ยก็ มีคนที่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้เยอะนะคะ ก็ขอบคุณทั้งให้ความรู้แล้วก็ความสนุกมากๆค่ะขอบคุณค่ะ